จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น
ที่มอบหมายให้สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ร่วมประสานกับทางศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานคร ในการช่วยนำส่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยรัฐมนตรีอนุทินสั่งการให้สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพฉ.ให้ประสานกับเครือข่ายกู้ชีพกู้ภัย ออกปฏิบัติการเชิงรุก
รับส่งไม่มีเตียงไม่พอตอนนี้สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินระดมกำลังนะคะได้ตั้งจากทีมของการแพทย์ฉุกเฉินเองแล้วก็จิตอาสากู้ภัยหน่วยต่างๆเข้ามาร่วมสมทบเพิ่มเติมค่ะ
ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกม
กรุงเทพมันเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ ซึ่งทางสมุทรสงครามเองก็ประชาชนก็เดินทางไปทำงานที่กรุงเทพมหานครเหมือนกัน ถ้าเราคิดว่าเราไปสามารถไปปิดคลัสเตอร์ที่กรุงเทพมหานครได้ จังหวัดบ้านผมก็ปลอดภัย ก็เลยมีแนวคิดว่าเออเราเราน่าจะทำทีมเข้าไปช่วยในกทม
โซนโซนพื้นที่อาศัยของผมเนี่ย ก็อยู่ในโซนของ คลัสเตอร์ใหม่ๆทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเรานอนอยู่ที่บ้าน เราเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราสู้ที่จะลุกขึ้นมาไม่ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยความเหน็ดเหนื่อยมันหายไปเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้ได้เข้าไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน
ตอนแรกคุยกันไว้แค่ห้าวันเจ็ดวัน ประมาณนั้น แต่ว่าเอาเอาเข้าจริงๆแล้วคือ พอพอมันได้ทำแล้วทุกคนมันไม่ถอย ผมนั่งคุยกันทุกวันว่า เหนื่อยไหมพอไหมไหวไหม ทุกคนเหนื่อย แต่ทุกคนว่าพรุ่งนี้หยุดไหมไม่หยุด
คำว่าบ่นนี่กับกับกับเอ่อ กับเรื่องเรื่องที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยนี่เอ่ออาสาไม่ไม่ไม่มีพูดสักคำเลยคือ เยอะนะพี่มีคำว่าเยอะนะพี่อะไรเงี้ยมีหลายที่นะพี่อะไรเงี้ยเขาจะไม่บ่น ที่ได้ทำที่ได้ช่วยเหลือ ประชาชนพี่น้องประชาชนที่ที่ติดโควิดหรือที่เดือดร้อนอะไรเงี้ย ความภาคภูมิใจแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ที่ความภาคภูมิใจของทีมงานหรืออะไรเงี้ยในการประชุมแต่ละครั้งทุกคนก็ ก็ ก็ภูมิใจที่ได้ทำนะ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ
ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้